อ่ะก็โอเคครับ เราเดินทางมาถึงแปลงนานะฮะลงเกี่ยวแล้วครับเป็นข้าวหอมพวงเบอร์20นะครับผม ไหลพอได้ ออกงานเที่ยงตรงเลยนะครับ กินข้าวเที่ยงแล้วออกมา แปลงนี้5 ไร่นะฮะเรามาดูว่าจะได้ข้าวสักกี่เกวียนนะครับ กลัวฝนนะฮะเห็นเขาว่าฝนจะเข้าวันศุกร์นี้นะครับ อากาศก็ขมุกขมัว เขาก็เลยกลัวครับไม่อยากเสี่ยงก็ ชิงเกี่ยวก่อน แปลงนาก็เละนิดหน่อย ติดบึงแม่โจนะครับ เมื่อวานของลุงทุ่งราคา 6,680 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าลกสโหนมีเม็ดสโหนดำๆปนเต็มไปหมดเลยครับ แต่ดูข้าวไหล พอได้ จะอยู่ในราวๆ3 เกวียนขึ้นครับ5 ไร่ เนี่ยดูจากสภาพข้าวนะฮะ ไม่ถึงก็ดีมาก อยู่ที่ความแข็งนะฮะ นี่นะครับข้าวไหล ถือว่าเหลืองข้าวนี้ถือว่าเหลืองครับ มาแล้วครับไหลแล้วครับ นี่นะครับข้างหน้าฟากข้างหน้าของเราเป็นบึงแม่โจนะฮะนู่นส่วนเห็นไกลๆนู่นโรงสีไพบูลย์ครับ3 รอบไปแล้วนะครับ อันนี้รอบที่4ข้าวอยู่ราวๆ3 ตันครับ นี่คือตะแกรงร่อนข้าวนะฮะที่เขย่าอยู่นะครับ โอ้แล้วนะฮะเดี๋ยวเกลี่ยข้าวก่อนนะครับ ก็เนี่ยครับประมาณ3 ตันจริงๆอยู่ที่กะนะฮะ เพราะว่าเหลืออีกหน่อยเดียวเองนี่ครับ แล้วนี่ยังไม่เต็มอุ้มเลย มีแบบขี้รีบเม็ดดำๆเยอะเห็นปะ ไม่ค่อยแก่ง เต็มกล่องครับ น้ำหนักดีอยู่ ครับ จะหมดสิ่งนี้ละไม่มีหนูวิ่งเลยนะ แถวนี้นาเขาเหลืองเจ้าเดียวนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวต้องรอรถลากก่อนรถลากยังไม่มานะฮะ โอ้ยวัยรุ่นตีกัน <laughs> ไอ้ขาวไอ้ดำ พอดีพอดีอาจจะไม่หมด รอรถลากก่อน ครับ ก็ไปครับหกล้อมาแล้วเอ้ยไม่ใช่หกล้อพี่อ้ำมาแล้วพูดผิดพูดเถือก พอดี ตะหนองแกไปขายข้าวมาเดี๋ยวถามด้วยราคาเท่าไหร่วันนี้ไพบูลย์ พี่พ้องเกี่ยวไปได้พี่ ก็เนี่ยฮะเหลืออีกหน่อยนึง ข้าวบางมากเลยนะครับดูฟางออก ฟางออกลินๆเลยแหละแบบบางจัด โอเคครับเทข้าวก่อน ถามลุงหนองราคาเท่าไหร่หนอง ราคาเท่าไหร่วะเนี่ย เขียวปีโอ้โห 6,000 เอง เขียวจัดเลย <laughs> แต่สวยๆวันนั้นมัน 7,200เมื่อวานก่อนเขาได้ 7,200นะครับเนี่ยเขาบอกอยู่ แสดงว่า เขียวมาก <laughs> เขียวปีเลย อ้าว โอเคครับ ของเราก็น่าจะดูไม่ถึง7,000แล้วเป็นข้าวหอมพวงอะ พวกนี้จะราคาถูกหน่อย แต่น้ำหนักดีโคตรอะข้าวพวกนี้เนี่ยหนักตุยเนี่ย สวยนะเนี่ยข้าวอะ แต่เป็นหอมพวงก็ต้องทำใจครับราคาจะถูกกว่าข้าวทั่วไปถูกกว่าพวก41พวก57พวก85อะไรเนี่ย โอเคครับ นี่แล้วก็เหลืออีกแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ โอ้ดูลุงหนองไปกดไว้ละอองนี่ ราคาแพงสุดเท่าไหร่7,200
เออ ไม่เคยเลยสักที
7,200เอง
มันสั่งที่
โอ้โห เอาได้6,000ไปเหลืออะไรปุ๋ยตั้ง1,400
ก็เหลืออะไร แล้ว3 ไร่ได้61 ถัง
โอ้โห3 ไร่ <laughs> นาใครวะเนี่ย
นายจิตบนดอนแล้ว
โอ้
บ้านตะจวนน่ะ
เออ เจ๊ง
เจ๊ง
<laughs> 3 ไร่61 ถัง โอ้ย
เอาเขาปลูก เอาเขาปลูกว่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นเขาพูดอะไรนะ โอเคครับเทสเสร็จแล้วข้าวประมาณราวๆ3 ตัน แปลงนี้นะฮะ ดูความมันเงาของหน้าเก๋งสะท้อนความร้อนของแสงแดด ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าร้อนจัด โอเคครับให้คงเกี่ยวไป เดี๋ยวเราจะปิดคลิปกัน ราคาก็ อยู่แล้วเนี่ย ไม่เกิน7,200วันนั้นก็7,400อยู่เลย ครับสังเกตดูครับจะมีแก๊งไฮยีน่าเนี่ย มาล่าหนูมีหนูให้พวกเองด้วย อยู่ลงบนยังไม่เห็นเลยอ่ะ ดูครับ ว่าไงลาดตระเวนลาดตระเวนไอ้สองตัวนี้หน่วยลาดตระเวนครับ นี่ ไอ้พวกนี้ดัก หากินกันเป็นทีม โอเคครับเสร็จแล้วนะฮะ หนูไม่มีไฮยีน่าอด ไป ลงเทก่อนเลยครับ นี่ก็แบตเสื่อมแล้วเนี่ยแบตคู่ตัว อยู่ได้ประมาณ เข้าปีที่3เสียเลย น้ำกลั่นก็ไม่แห้งนะแล้วแต่ดวง จำได้ว่าคันติดรถของพี่พรเนี่ยคันนั้นนะคันที่ตะลือขับอยู่มัน4 ปีเลยนะ กว่าจะเสียคันนี้เข้าปีที่3เสียเนี่ยเสื่อมแฮ่แฮ่แฮ่ไปแล้ว เสียตั้งเหยียบ เสียครับเรา3 ตัน ฮะ ไปเลยนำหน้าเลย ขอให้ไปดูทางขึ้นเอาไป ก็ไปครับเดี๋ยวไปดูทางขึ้น ให้ลุงหนองเพราะว่าเป็นมุมอับครับ อาจจะถ่ายรถแกสักหน่อยก็บอก ไปยังว่ากันนะ ให้ไปบอกทางให้หน่อย นี่ครับเขาหันมาทำข้าวโพดกันเยอะ นี่เจ้านี้ดีอยู่นะ แต่เหมือนจะอ่อนปุ๋ยไปหน่อย แหมดูเนี่ยนะมอไซค์ไม่ทันรถปิกอัพลากข้าวครับ คน เข้ามาลึกมากเหมือนกัน โอ้ยลมแรง ดูเนี่ยผมจะแซงยังลำบากเลยเห็นปะถนน3 เมตร 50เนี่ยยังดีด้วยเขายังตัดต้นไม้ออกไปว่าเมื่อก่อนตรงมุมเนี้ยมันจะมีต้นยางครับเลี้ยวนี่ท่อห่างสักประมาณคืบมือเดียว เนี่ยโค้งเนี้ย มีต้นยางอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย หมิ่นมากเลยครับ เข้าลำบาก นี่ครับดูข้าวโพดลุงเบื้อกปีนี้แกทำข้าวโพดผมไม่ได้เกี่ยวข้าวเลย แล้วตรงนี้นี่ ข้าวโพดแกดีมากเลยนะดูดิ เนี่ยครับเล็กๆขึ้นเสมอเปี้ยงามปึ๊ดอย่างเงี้ยดูดิครับนี่ สุดยอด นี่ครับเสมอเป๊ะ ต้องดูดีๆครับตรงนี้รถสวนมองกันไม่เห็นเลยในป่า ทางเข้ามาเกี่ยวข้าวลึกลับนะครับ สุดยอดอ่ะ นี่ โอ้ลุงหนองจี้ตูดออกมาติดๆครับ โค้ง ขึ้นถนนแล้ว โอเคเดี๋ยวผมดูทางขึ้นให้แกก่อน เดี๋ยวดูของเราด้วยเดี๋ยวเราจะช่วย เอ้ย มันเป็นโค้งตรงนี้ด้วยนะฮะไม่มีรถ มา โอเคอย่าลูกหมากหลุดตรงนี้นะ <laughs> ไปเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวโทรสอบถามลุงหน่องนะฮะแหม แรงจริง